กับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมคอมในมือถือนะครับ มีเมาส์ให้แล้ว เปลี่ยน กดที่ อ่าฮะ อ่าฮะ ทุกคนอาจจะได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย พ่อผมเองครับ มาต่อเลย ทุกคนจะให้ผมเลือกเกมอะไร เม้นเข้ามาบอกด้วยนะ มีเกมให้เลือกเยอะเลย ผมขอเข้า Google แล้วกัน มา ทุกคนอาจจะรู้นะครับ เมื่อกี้นี้ ทุกคนน่าจะเห็นที่พิมพ์ผมนะครับ เพราะผมเล่นในมือถือยังไงล่ะ หน้าโทรศัพท์นี่เอง ถ้าใครอยากโหลดก็คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะโหลด GTA ให้แล้วครับ อีกคลิปหน้า ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ลืมคลิปหน้านะครับ จะเสิร์ชหาอะไรดี ดู YouTube ไม่ได้อะ อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อไม่ได้ แอปเล่นเกมดีกว่า ไดมอช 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 ทุกคนอยากให้ผมเลือกเกมอะไรครับ ฮะ อะไรนะ Among Us เหรอ ได้ครับ นี่ครับ Among Us Oh my gosh Oh my gosh ปิกาจู Among Us ขอเลือกด่านก่อน เอาด่านอะไรดีอะ ขอเอาด่านนี้แล้วกันนะครับ ปรับเท่าไหร่ดี ปรับคิว 999 สปีด นี่ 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 นั่นเพลย์แอนโกเรม ปรับ มาแล้ว ผมคือ Among Us ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก
Hay una gran diferencia entre
โฆษณา
Está rico, mamá.
Y
โฆษณาในคอมก็มีด้วยนะครับ เป็นไงล่ะ
Una pizca.
ดูโฆษณาต่อครับ
Gourmet. Se nota el sabor.
น่ากินนะครับ น่ากิน น่ากิน
Se nota que son gourmet. La pizca que hace la gran diferencia.
อ้าว สตาร์ท สตาร์ท แต่ไม่ อ้าว ทุกคนครับ เห็นไหมครับ มันสตาร์ทไม่ได้ Oh my gosh ลองเล่นใหม่ อามุกุช อ๋อ เกมบางอันอาจจะผิดพลาด ต้องขออภัยด้วย แต่ผมขอเล่นคลิปอื่นไหม เอาเกมยิงปืนแล้วกัน เพราะเกม Minecraft Survival เล่นไม่ได้ เล่นใน Google Chrome นั่นเอง วิ โอ้โห ไอ้หน้าผู้หญิง หยุดเด้ หยุดดังดาก ซิ่งกันได้ กดเริ่มเกมมาเลยดีกว่าครับ โอ้ย แหลก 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 ผมแหลกมากเลย มาเกิดตรงนี้ ไม่ อุ้ย เฮ้ย มีคนยิงปืนว่ะ ใคร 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 เอาให้แดกหน่อยอะ ไหน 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 หยุดเด้ หยุดดองดาก ยิงปืน ยิงปืน สายยิงปืนนะครับ สายยิงปืน อุ้ย เคส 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 ยิงปืนแค่แป๊บเดียว แตกหนึ่ง ผมคนที่สองแล้ว อะ หยุดเด้ หยุดดองดาก อุ้ย เช่ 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 มาเล่นเกมอื่น วิ มาต่อแล้ว เมื่อกี้นี้ไม่ให้ผมมารบกวน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย บาย คุณผู้ชายนะครับ ผมก็เล่นให้ดู ถ้าใครอยากโหลดนะ คลิปหน้าที่ผมโหลด GTA San เลยนะครับ